สวัสดีครับผมรายการ Zostertv นะครับนี่ก็จะมาเล่นฟีฟ่าออนไลน์สามนะครับผมก็จะมาเปิดของฟรีกันนิดหน่อยแล้วกันนะ ก็เล่น พี วี ไปแล้วนะครับผมก็ลงไปสี่คลิปหรือเปล่าน่าจะใช่นะผมก็มาขั้นๆมานะผมสำหรับฟีฟ่าก็แลกเชียร์เป็นแค้นนะผม ก็เหมือนเดิมนะผมก็เอ้ยไม่เหมือนเดิมนี่ก็เป็น top สองร้อย ปี อี ซี บวกสองถึงบวกห้านะครับผมแล้วก็ได้เงินห้าล้านนะผมผมก็ลอกเอ้ยผมก็แลกสองสิทธิ์นะครับผมก็ไปดูกันดีกว่าครับผมโอเคผมของเข้าแล้วนะครับผมก็มารับกันดีกว่า ก็ได้เงิน ห้าเอ็ม นะครับผมก็รวมเป็น สิบ เอ็ม นะ ถือว่าคุ้มเลยนะครับผมก็รีบไปเปิดกันดีกว่านะครับผม แพ็คนักเตะมันจะได้อะไรหรือเปล่าแค่นั้นแหละผมว่านะลองไปกดไปเลยน้องลุ้น สิบเอ็ด ล้านมาคัดร้อยมาโคร้อย เรียกว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ เป็นล้านพอได้นะผมเนี่ย ได้สองถ้าแรกหนึ่งสิทธิ์ก็ได้ประมาณตอนนี้ก็หนึ่งสิทธิ์ก็ได้ประมาณผมเปิดได้นะ สมมตินะ ก็ได้ประมาณ สิบหก เอ็ม แล้วอ่ะ อันนี้ก็รวมรวมของผมแลกสองสิทธิ์ด้วยนะผม ก็เป็น ยี่สิบแล้วอ่ะ ยี่สิบแล้วอ่ะ โห คุ้มครับ เปิดเลยว่ะปะไป ค้างว่ะ โอ้ไม่ได้เรื่อง <laughs> ก็คลิปนี้สั้นๆครับผม ก็มาเปิดแค่นี้แหละครับผม ก็ลาไปก่อนครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับผม ก็ลาไปก่อนผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย